เพลงแรกบนปกเทปก็คือชื่อเพลง
กี่บางก็ไหวของหนุ่มเสกนะครับ
ครับ นี่ขอละเอียดลึกๆหน่อยคืออย่าง
ครับ
ตอนแต่งนี่คือเขาให้เราเหมือนเขามีทำนองให้เราแต่งเนื้ออย่างเดียวใช่ไหมตอนแรก
ใช่ครับตอนนั้นเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าพี่ก็ต้อง battle กับคนอื่นด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งก็โอ้โหเป็นความเป็นเด็ก17 18เนาะ
ใช่ครับ
ก็แบบว่าน่าภูมิใจมากแล้ว แต่แล้วผมว่าภูมิใจแน่ๆแหละ
ภูมิใจมากครับ
ตอนนั้นพอมีเพลงแรกแล้วแบบมันผ่านแล้วแล้วแบบ ตอนนั้นคือเขาแบบเขาสตาร์ทไหมครับว่าเอ้ยเราเป็นนักแต่งเพลงใหม่แล้วเขาให้ผลตอบแทนอะไรยังไงครับ
ให้ครับก็คือให้แบบปกติเลยดีดีมากๆได้ทั้งค่าทำงานเพลงสมัยก่อนนะครับแล้วก็ประมาณ5,000 บาท แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการขาย อ่าครับก็ดีใจมากๆครับก็เหมือนกับ
อืม
จับเงินได้ รวมๆกันก็ เกือบครึ่งแสน นะครับในตอนที่เด็กตอนนั้นก็รู้สึกดีใจ ครับ
แต่ในเพลงแรกนี่ขอ insight นึงเพราะเป็นเพลงสำคัญเนาะมันก็เริ่มต้นสตาร์ทของพี่
ครับ
เขาเหมือนเขาบอกโจทย์เรามาหรือว่าเขาให้เราคิดโจทย์เอง
เขาให้คิดเองแต่มันจะมีทำนองเพลงเขาก็แค่บอกว่าเป็นเพลงสนุก ก็ไปแต่งมาแต่ละคนก็ท่อนฮุกก็ไม่เหมือนกันชื่อเพลงก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อแต่ว่า story เขาให้เราคิดเองเลย
คิดเองครับ ตอนนั้นพี่ชื่อเพลงกี่บางก็ไหวมันจะเกี่ยวกับนึกจะไปบางลำพูก็ดีอยู่ อ่าจะไปบางละมุงก็ดีออกคือไปทุกบางอ่ะถ้ามีเธอไปด้วยจะกี่บางก็ไปไหว
อืม
แก๊กพี่คืออย่างนี้ซึ่งพี่ดีเขาชอบมาก นะครับแล้วก็ ในชุดนั้นเนี่ยมันจะมีเพลงมันชื่ออัลบั้มสั่นสะเทือนมั้ง
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดใช่
มีเพลงสั่นสะเทือน
ครับเพลงสั่นสะเทือนคือเพลงโปรโมทเพลงเร็วเพลงแรก
ใช่ครับ
แล้วก็เพลงที่สองชื่อเพลงถอนตัวเพลงช้า
ใช่ครับ
แล้วเพลงที่สามนี่แหละคือกี่บางก็ไหวมีมิวสิกวิดีโอด้วย
อืม
นะครับอาจจะไม่ใช่เพลงแรกซะทีเดียวแต่ว่ามันก็อยู่ในเพลงโปรโมทในล็อตโปรโมทแล้วเราเด็กเท่านั้นเพลงแรกในชีวิตที่แต่งด้วยแต่งครั้งเดียวผ่านด้วยแล้วก็ดีใจครับ
ใช่
ภูมิใจด้วย <laughs>
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือตอนนี้ก็คือก็เราเป็นเริ่มต้นการเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็ ยังเรียนอยู่ด้วย
เรียนอยู่ด้วยครับ
และทีนี้ก็คือพอเพลงต่อมาคือเพลงอะไรครับพี่
เพลงต่อมาคือชื่อเพลงฝากไว้ก่อนเถอะของขจรศักดิ์รัตนนิสัยนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่งกับพี่ใหญ่อาทิตย์สารจุฑะ
อืม
เป็นคือแต่งจริงๆก็แต่งประกวดมานั่นแหละหลายๆคนแล้วพอดีเนื้อของพี่กับของพี่ใหญ่เนี่ยมันมีดีทั้งคู่เขาเลยเอามาผสมแมทช์กันแล้วก็ให้ไปช่วยกันแต่ง
ผมเป็นเกียรติมากกับพี่ชีวิตที่ได้แบบ พี่ก็ยังอายุน้อยอยู่ยังเพิ่งเริ่มต้นได้
ครับ
อยู่ในเครดิตเดียวกับ
พี่ใหญ่รุ่นใหญ่เลยครับเพราะพี่ใหญ่ก็น่าจะ30แล้วตอนนั้นนะครับ
รุ่นใหญ่เลยครับ ใช่ครับ
ครับ
นี่ก็เพลงนี้ก็มีชื่อเสียงพอสมควรเลยเคยได้ยินอยู่ครับ
ครับ <laughs>
ครับตอนนี้ก็คือยังอยู่ในแกรมมี่อยู่
ใช่ครับอยู่ที่แกรมมี่
แล้วก็แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้เป็นพนักงานใช่ไหมพี่
เออในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นพนักงานประจำในตอนแรกครับแต่ตอนหลังก็คือมีแผนที่จะเป็นแต่บังเอิญพี่ออกไปก่อน
อ๋อ
เหตุผลเพราะว่า พี่อยากจะแต่งทำนองเพลงด้วยพี่เริ่มตั้งเป้าหมายต่อไปว่าพี่ไม่อยากเขียนแค่เนื้ออย่างเดียวอยากแต่งทำนองเพลงด้วยแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยแล้วเป็นคนไม่ใช่คนดนตรีที่เรียบเรียงนะเป็นนักดนตรีจริงๆเนี่ย
อืม
เออพี่ก็พยายามที่จะเสนอแบบ เออเล่นกีตาร์มาให้พี่ดี้กับ พี่ตีกิตมัสฟังนะครับเขาพี่ดี้พี่ตีเนี่ยเขาก็ดีมากๆให้โอกาสพี่ในการเขียนเนื้อนะแต่ว่าด้วยระบบในเวลานั้นเนี่ย เขายังไม่เปิดโอกาสให้เด็ก แล้วยิ่งเด็กขนาดนี้แค่ให้เขาให้แต่งเพลงก็เปิดโอกาสมากๆแล้วแต่ระบบเขาจะไม่ให้คนเขียนเนื้อแต่งทำนอง
จะแยกกัน
เขาก็เลยแบบ เออ บอกว่า เขาไม่มีระบบแบบนี้แต่พี่ก็พยายามจะ พูดในมุมของตัวเองที่เข้าใจว่าอย่าง ต่างประเทศนะครับวง The Beatles John Lennon นะครับก็แต่งเนื้อทำนองเองได้เงี้ย มันก็ไม่เห็นจะต้องเป็นทำดนตรีเท่านั้นเนื้อทำนองก็น่าจะได้แต่เขาบอกว่านั่นมันที่นั่นนี่ที่แกรมมี่มันระบบเป็นอย่างนี้แล้วพี่เขาก็ยังเปิดแบบพูดเหมือนเชิงเปิดโอกาสว่าไปเราทำดนตรีมาสิถ้าทำดนตรีมาได้จะฟัง พี่ก็ เรียนอิเล็กโทนมาก็เลยไปเอา Soundabout สมัยก่อนอัดอยู่ข้างใต้อิเล็กโทนแล้วก็เล่นทำนองเล่นแบบอิเล็กโทน นะครับเราก็เข้าใจว่านี่คือการเราเล่นดนตรีแล้วแต่พอไปเปิดพี่เขาอ่านไหนฟังซิทำดนตรีมาแล้วเหรอพอเปิดมาปุ๊บมันจะเหมือนพวกคาเฟ่ครับ เล่นอิเล็กโทนตลกตลกพี่เขาก็หัวเราะกันแล้วก็ปิดอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราพูดถึงเนี่ย พี่เขาดีมากๆนะครับเขาให้โอกาสแต่เราเข้าใจว่ามันเป็นเพราะระบบ แต่ว่าพอเราอยากจะทำทำนองอ่ะเราก็เลยคิดว่าเราต้องตั้งเป้าหมายต่อไปว่าถ้าตรงนี้เขาไม่ให้เราต้องไปหาที่อื่นตอนนั้นพี่ก็เลย ตัดสินใจที่จะออกไปแล้วก็ไปลองเสนอที่ค่ายคีตา
ครับจะเรียนย้อนไปนิดนึงว่าตอนนั้นที่พี่เริ่มเข้ามาปีสัก35
ครับ
36เนี่ย มีนักแต่งเพลงรุ่นที่พร้อมๆกันแล้วเด็กรุ่นพอๆกันไหมพี่หรือว่าพี่เด็ก
ไม่มีคนอายุเท่านี้เลยครับ
อ๋อ
ในตอนที่พี่อยู่นะเป็นเด็กคนเดียวเลย เด็กสุดตอนนั้นรู้สึกจะเป็นคนที่เรียนมหาวิทยาลัยปี 3หรือว่าทำงานตอนต้นด้วยซ้ำครับ
อ๋อพี่ก็เด็กสุดเลย
เด็กสุดเลยครับเป็นเด็กพี่ดีถึง บอกว่าจะได้เหรออะไรเงี้ยในตอนต้นว่าถึงหัวเราะนะครับ
ก็เลยแต่งไม่กี่เพลงอยู่แต่ว่าทีนี้ พอปี37หรือว่าใกล้ๆตอนนั้นคือไปเริ่มกับคีตา อันนี้ต้องอยากรู้นิดนึงว่าพี่ไปเริ่มค่ายนี้ได้ยังไง
ใช่ครับ อ่า เออไปเริ่มค่ายนี้ได้เพราะว่าบังเอิญว่ารู้จักกับพี่นกนะครับแต่ที่รู้จักเนี่ยก็เพราะเคยเอาไปงานไปเสนอ
อ๋อ
แล้วตอนแรกที่จะมาแกรมมี่เนี่ยไปเสนอตรงพี่นกก่อนพี่นกเขาก็สนใจให้ลองแต่งแต่บังเอิญ ไปได้ที่แกรมมี่ก่อน ก็เลยไปที่แกรมมี่นะครับแล้วพอตรงเนี้ยพอเราอยากทำทำนองเราก็เลยลองกลับไปหาพี่นกดูว่า เออเราไปลองทำตรงนี้มาแต่เราอยากทำทำนองด้วยพี่นกก็บอกที่นี่เปิดให้ทำนะ จะทำเนื้อทำนองก็ได้ อ่าพี่ก็เลยลองไปทำตรงนั้นครับ
ครับผม
ครับ